สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ อาจารย์ จะมาแนะนำสถานที่ในการเรียนปฏิบัติของ สาขาเทคโนโลยียานยนต์นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยด้านหลังจะเป็น shop นะครับสำหรับการปฏิบัติงานของนักศึกษา นะครับในนี้เราจะแบ่งเป็นสอง section นะครับ section แรกก็จะเป็นเรื่องของงานสี นะครับอีกอีก section หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุง บริการรถยนต์นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ งั้นเดินตามอาจารย์มาเลยครับด้านนี้ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็เตรียมพ่นสีใหม่ ทั้งคันนะครับ
นะครับ
ก็ทำแบบเขาเรียกอะไร fast track <laughs> ด้วยความรวดเร็ว เราอาจจะทำกันแค่วันเดียวเสร็จ
ครับผม
นะฮะซึ่ง คือเป็นรถของส่วนตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเราเราไม่เน้นคุณภาพ เพราะเราทำเองเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผมแล้วในนี้มี ขบวนการเรียนเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สำหรับเด็กสถาบันเทคโนโลยียานยนต์มหาชัย
ก็ถ้ามันเด็กที่เข้ามาต่อปวส จากปวสเข้ามาต่อปริญญาตรีนะฮะ
ครับผม
มันก็จะมีคอร์สเต็มๆของเราเลยหนึ่งคอร์ส
ครับผม
นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง
ครับ
นะฮะในในหนึ่งคอร์สนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง
คือเด็กเรียนจบคอร์สนี้เด็กสามารถทำสีได้ใช่ไหม
ทำทำเองได้เลย
เปิด
ครับเปิดอู่ก็ได้เลย
อู โอเค
นะครับ
งั้นอาจารย์ช่วยพาแนะนำเครื่องมือเครื่องไม้ของของของเราหน่อยได้ไหม
นะ โอเคเอาเอาที่เตรียมมาไว้ให้ เด็กๆได้ทำนะฮะ ไล่มาตั้งแต่เครื่องดึงตัวถังนะฮะ
ครับผม
ในกรณีที่มันกรณีที่มันเหล็กสองชั้นแล้วชนยุบเข้าไป
ครับผม
ถ้ามีการดึงออกมันทำได้ยากนะฮะมันก็จะมีเครื่องมือตัวนี้สำหรับกระตุก ดึงเอาออกแล้วก็มาขัดแต่งหน้าโต๊ะปรับให้เป็นได้ได้ระดับ
ครับผม
นะฮะ ชุดนี้จะเป็นชุดช้อนเคาะเอ่อค้อนเคาะนะฮะเหล็กรอง นะครับพวกนี้จะเป็นอุปกรณ์เคาะเล็กๆน้อยๆเราไม่ถึงกับสอนเรื่องของการเคาะตัวถังใหญ่
ครับผม
นะฮะเคาะรอยบุบเล็กๆน้อยๆเพื่อจะทำให้งานสำเร็จออกมาสวยงามนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพวกกระดาษทรายซึ่งถ้าในการเรียนการสอนเนี่ย เราจะให้เด็กได้รู้จักกระดาษทรายชนิดต่างๆ
ครับผม
ตั้งแต่ต้นกำเนิดของมันเลยเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี ก่อนคริสตศักราชที่มีกระดาษทรายเริ่มใช้
ครับ
นะจนพัฒนาขึ้นมากลายเป็นกระดาษชุดนี้ขึ้นมาละ
ครับผม
นะฮะเป็นเป็นรุ่นใหม่ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วในในโรงในสถานประกอบการเนี่ยเขายังไม่ค่อยได้มีใช้ก็ด้วยซ้ำนะตัวนี้เป็นของ บริษัทที่เขานำเสนอมาให้เราทดสอนทดลองสอนกับเด็กและได้ใช้กับเด็กซึ่งมันดีมากเลย
ครับ
นะครับมันประหยัดแล้วก็ไม่ค่อยมีเศษขี้สีติดกระดาษทราย
ครับ
นะฮะในเรื่องต่อไปเราก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์การพ่นสีตั้งแต่ปืนชนิดต่างๆ ปืนแบบต่างๆนะฮะเราก็มีให้ให้ซึ่งมีมากกว่านี้เก็บไว้ในตู้
ครับ ครับผม
เวลาเด็กลงเนี่ยก็ เด็กจะมีปืนประจำตัวเลย
ครับ
นะครับหนึ่งตัว ในกรณีของการเรียนแบบ short course training ซึ่งเขาจบไปเนี่ยเขาสามารถไปเปิดอู่ เขาจะต้องฝึกด้วยปืนของเขาเอง
ครับผม
นะฮะส่วนเด็กของเรา ในเรียนภาคปกติเราก็ใช้ปืนชุดนี้ให้ให้ได้สอน
พวกนี้แพงไหมครับอาจารย์
ก็อย่างตัวนี้เบาๆก็สามหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
นะครับ
เราลงทุนขนาดนี้เชียว
ครับมีประมาณสิบตัวที่เราจัดสรรมาให้
โอเค
ส่วนไอ้ตัวถูกๆนี้ไม่ไม่กี่ตังค์นะฮะพันพันกว่าบาท สองพัน บาทเราก็โอเค คือมันใช้ได้ทุกปืนแต่ว่าเราให้รู้ความแตกต่าง ว่าปืนดีเป็นยังไง ปืนราคาถูกเป็นยังไง
ครับผม
นะฮะพ่นแล้วมันเกิดความแตกต่างยังไงเด็กจะได้ลองจับ
โอ้
นะฮะได้ลองเปรียบเทียบ
เราลงทุนมากเลยนะครับ
นะครับก็
แล้วอย่างห้องตัวนี้ครับอาจารย์
ครับ เชิญเชิญดูในห้องในห้อง ห้องนี้ อายุประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบห้าปีได้แล้ว
โอ้ยี่สิบแล้วเหรอ
นะฮะตั้งแต่เขาเริ่มเปิดสถาบันขึ้นมา
ครับผม
ซึ่ง มันก็พังไปแล้วครั้งหนึ่ง นะฮะโดยที่พื้นเพลินนี่ทรุดหมดเราก็บูรณะขึ้นมาใหม่แล้วก็ปรับปรุงขึ้นมา เวลาทำเราจะทำความสะอาดเอาผ้าปูก่อนอย่างเงี้ย นะฮะเวลาพ่นเมื่อเลิกงานก็ถลกออก
ก็คือพ่นสีรถยนต์ได้อย่างจริงจังเลยใช่ไหม
เช็ดทำความสะอาด ครับเหมือนกับที่อู่นะฮะที่อู่ที่ศูนย์ประกอบการทั้งหลายที่ทำกัน อันนี้เราก็จะสอนวิธีการใช้ห้อง
ครับผม
นะฮะสอนการ maintenance ห้องด้วย
ครับ
เพราะว่าเด็กเด็กจบไปนี่เด็กเขาจะมีมีสตังค์ลงทุนซื้อห้องพ่นสี ใช่ไหมฮะ maintenance ไม่เป็น
อืม
เพราะคนขายเขาก็ไม่ไม่สอน maintenance
ใช่ใช่
นะฮะ เราก็จัดระบบเรื่องพวกนี้ให้โดยคร่าวๆเลยก็ติดไว้หน้าห้องเลย นะฮะ อย่างเงี้ยว่าหลักการ การ maintenance ทำอะไรมั่งนะฮะคือถ้าเด็กมันสนใจมันก็มามาดู ก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนเพราะทุกครั้งที่เขาเข้าห้องเขาต้องทำตามนี้ นะฮะแล้วจะมี
มาตรฐานการสอนของเราตอนนี้เราอิงอยู่กับอะไรครับของสถาบันไหน
ก็ ผมเอามาจากหลายๆสถาบันนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมอยู่เบนมาตลอดชีวิต ผมก็เอาหลักการที่เบนมาด้วยแล้วก็สร้างเป็นตำราขึ้นมา ทำเป็นตำราแจกเด็กเป็นชีตแจกเด็กขึ้นมา
ครับผมแล้ว
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้ความอุปถัมภ์ของบริษัท พี พี จี
ครับผม
นะฮะเขาก็ให้อุปกรณ์มาบางส่วน
ครับ
ให้สีให้ชุด Water Base มาให้เราลองนะฮะก็เป็น
เออคือผมได้ข่าวว่าของเราเออได้เป็น ศูนย์พ่นสีสำหรับฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะฮะต้องต้องดู ป้ายอนุญาตที่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยว
ไปดูนู้นกัน
เจ้าหน้าที่ไปไปถ่ายทางโน้นดู เห็นป้ายไหมป้ายฟ้าๆเนี่ย เข้าไปถ่ายนู้นดูเลย อันนี้ของเราก็จะตั้งเป็นสถานีทดสอบ ตามแบบมาตรฐานของกรมแรงงานนะครับ ไม่เป็นไรเสียงเขาได้ใช่ไหม ก็มาตรฐานกรมแรงงานเขาจะมีเป็นระดับขึ้นไป
ครับผม
นะฮะไล่มาตั้งแต่ การเตรียมพื้น นะฮะการปิดกระดาษกาวการใช้น้ำยาอุด อะไรอ่ะอุดตะเข็บ
ใช่
นะฮะแล้วก็การถอดขั้วแบตเตอรี่อะไรต่างๆซึ่งเกี่ยวกับงานสี
ครับผม
ซึ่งเขาต้องสอบแล้วเพื่อจะได้ใบ certificate จากกรมแรงงานเอาไปยื่นกับสถานประกอบการ
อืม
เขาจะได้อัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น
เพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าแรงขึ้นนะ
นะฮะ ของเราก็เป็นศูนย์หนึ่งที่ทำการสอบแบบนี้
โอเคเลยครับ
นะฮะ
ถือว่าถ้าใครเอ่อถ้ามีผู้สนใจอยากจะเอ่อฝึกอบรมก็คือสามารถติดต่อที่สถาบันได้ใช่ไหม
ใช่คือจะเรียนในระบบ ของเรานะฮะก็ได้หรือจะเรียนแบบ
อ่า
short course ก็ได้
โอเคเลยครับ
นะฮะ short course เราจะเรียนวันอาทิตย์วันเดียว นะฮะทั้งหมดสิบห้าครั้ง
อืม
คือจบไปนี่ อย่างน้อยต้องทำรถตัวเองได้ละ
ทำสีได้แน่นอน
ทำสีได้แน่นอนนะครับ
พ่นสวยแน่นอน
อ่าแล้วก็พ่นอย่างถูกวิธี
ครับผม
นะเรียนรู้อย่างถูกขั้นตอนไม่ใช่ทำแบบอู่ข้างถนน นะฮะ
อืม
ทำอย่างทำอย่างมีหลักการ
ด้านหลังผมเห็นมีเอ่อ เครื่องมือสำหรับผสมสีใช่ไหมฮะ
ครับอ้าวเชิญดูทางนี้มา อันนี้เป็นชั้นสำหรับกวนสี นะฮะระวังสาย ชั้นสำหรับกวนสีซึ่งซึ่งเราก็จัดวางสีไว้ให้กับนักเรียนคือเราจะให้ชิ้นงานของเขาเนี่ย ให้เขาทำสีตามใจชอบ
อืม
อยากจะทำอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้สีเขียวสีแดงสีเหลืองได้ทั้งนั้นแต่ขั้นตอนจากพื้นเหล็ก ขึ้นมายันที่จะพ่น top เนี่ย นะฮะมันสวยที่ top กับสวยที่ clear
ใช่
ให้เขาเลือกเอาเอง เขาจะถูกใจแล้วก็เกิดความรักความสนุกในการทำงานของเขา
แล้วเครื่องนี้เครื่องอะไรครับใช่
นะฮะ อันนี้เป็นตู้ตู้สำหรับพ่นเทียบในกรณีที่เราพ่นแก้แผล
อืม
เป็นจุดเล็กๆเราจะต้องผสมสีให้เหมือนกับสีเดิมนะฮะเราก็จะมาพ่นลงบนแผ่นนะฮะแผ่นแผ่นทดสอบเล็กๆเราจัดเอาไว้อยู่ข้างใต้นี้หมดนะไว้เป็นห้องอบพวกนี้ นะฮะพ่น นะวางบนชิ้นงานนี้ แล้วก็พ่นตู้นี้ก็เปิดดูดอากาศขึ้นไป นะครับพ่นเสร็จก็เอาแผ่นนี้ไปเทียบกับตัวรถจริงว่าเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเราก็สามารถที่จะมาแต่งสีเอาให้เหมือนให้ได้
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นวิชาขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อย
อืม
นะฮะอันนี้เป็นตู้สำหรับพ่นเทียบนะครับส่วนแผงสองแผงทำหน้าที่เหมือนกันนะฮะคือผสมอันนี้จะเป็นสีในตระกูลของสีอ่าอะไรสีสีที่พ่นเคลือบแลกเกอร์
คือผสมสี อ๋อ
นะครับเป็น วัน เค ก็ได้เป็น ทู เค ก็มีนะฮะส่วนข้างในห้องที่เราได้รับอุปถัมภ์จาก พี พี จี นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสีสูตรน้ำ นะฮะ เข้ามาข้างในได้เลย นะฮะตู้นี้ นะ
สีสูตรน้ำเราก็มีใช่ไหม
ครับ คือตอนนี้ ศูนย์ศูนย์ประกอบการทั้งหลายถูกบังคับให้ใช้สีสูตรน้ำเพื่อลด pollution นะฮะคราวนี้ถ้าเราเรียนที่นี่เราก็ต้องรู้เอ้สูตรน้ำเป็นยังไงผสมยังไง มีอะไรเป็นตัวทำละลาย การหลักการผสมผสมเท่าไหร่นะฮะความข้นใสเป็นไงพวกนี้เราต้องสอนให้หมดเพราะเขาออกไปแล้ว เขาต้องทำเป็นเขาต้องทำได้คืออย่างน้อยก็ไม่ไม่ต้องเป็นที่หนักใจของหัวหน้างาน นะฮะเข้าไปต่อยอดอีกนิดหน่อยก็ทำได้
พูดง่ายนักศึกษาเราถ้าเรียนจบคอร์สนี้ก็สามารถเปิดอู่ซ่อมสีรถยนต์ได้
หากินได้เลยหากินได้เลย
โอ้โห
นะฮะ
ใช้ได้เลยครับ
นะครับโอเค
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
นะอันนี้เป็นตู้ที่เราเก็บ กาพ่นสี ตั้งแต่รุ่นแรกๆมาเลย นะฮะหมายถึงตั้งแต่เขาเริ่มเกิดกาพ่นสีขึ้นมาเป็นรุ่น Speedy รุ่น Pressure Type เก่าๆจนกระทั่งมาตรฐานตัว สามสี่ หมื่นนะฮะก็เอาเก็บให้เด็กเรียน แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เขาไม่ว่าจะเป็นสี นะเป็น ทินเนอร์เป็นกระดาษทราย เราจัดเตรียมไว้ให้หมดนะครับ
รถที่เรามีมีให้เด็กฝึกมีมีมีกี่คันครับลองพาไปดูได้ไหมฮะ
เยอะครับเยอะ คือ ได้เลยครับอยู่ใน shop ที่จอดขึ้นห้อยได้ทุกคัน เพราะอันนี้เป็นรถของวิไลนะฮะเป็นรถของสถาบัน นะฮะอย่างเนี้ยที่สองคันนี้ก็ เตรียมพร้อมที่จะอันนี้เป็นเป็นสำหรับให้เด็กฝึกนะครับ ส่วนไอ้รถที่เข้ามาฉาบฉวยอย่างนี้เป็นการลองฝีมือ
คือเรารับเรารับงานนะเรารับงานมาทำต่างหากได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับได้
ก็คือ
นะฮะ
ก็คือมีอาจารย์ท่านใดในวิในสถาบันเนี่ยอยากจะทำสีเล็กๆน้อยๆนี่สามารถเข้ามา
ทำได้เลย
จัดการได้เลย
นะฮะคืออย่างน้อยเราก็ช่วยเหลือกันในฐานะครูบาอาจารย์ด้วยกัน
อืม
แล้วก็ ค่าใช้จ่าย
ถูก
ก็ไปซื้อเอามานะฮะลงทุนเองจะได้รู้เลยว่าราคามันเท่าไหร่นะฮะส่วนค่าแรงนั้น
โอเค ก็แล้วแต่
แล้วแต่นะฮะ
<laughs> ได้
อาจจะเป็นน้ำสักขวดหนึ่งก็ยังได้เลย
แล้วแต่น้ำ แล้วแต่แล้วแต่น้ำใจใช่ไหมฮะ
<laughs> ฮะโอเค นะฮะ
เนี่ยรถที่
อันนี้รถที่เราได้ทำเสร็จไปแล้ว นะฮะ อันนี้สีแดงสีเขียวสีอะไรพวกนี้นี่คือรถ รถที่เราทำนะครับที่นักเรียนทำ ที่อันนี้เป็นเป็นผลงาน